สะหวันนะเขตบ้านเฮายังคงเก็บคือเก่าเด้สองร้อยออกสองร้อยเข้าสองร้อยคนลาวเด้
อื
คนลาว
ม
คนไทยนี่เพิ่นสิเก็บตามมาตรฐานเพิ่นคือหนึ่งร้อย
คนไทยดิ คนไทยคนไทยเขาเก็บหนึ่งร้อย
เข้าออกเก็บเข้าหนึ่งร้อยออกหนึ่งร้อยคนไทยอะ
ออกหนึ่งร้อย
แม่น
แสดงว่าเฮานี่เข้าเข้าประเทศตัวเองต้องเสียเงินเขา
เสียเงินเข้า
แพงกว่าคนไทยเข้าบ้านเฮาอีก
แพงกว่า
คนไทยเข้าออกสิเสียอยู่สองร้อยเนาะทุกคนเข้าเข้าสองร้อยออกสองร้อยแต่ว่าคนลาวคือคือคือว่า
อ๋อเขา บอกคนไทยเข้าร้อยออกร้อยเพื่อน
เออเข้าร้อยออกร้อย
อ่า
คือคือคนลาวคือเฮานี่เข้าลาวก็เสียสองร้อยออกจากลาวก็เสียสองร้อย
สองร้อย เสียสองร้อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวต้นมดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวต้นและก็บ่าวลัง
แม่นครับผม
เพื่อนบ่าวต้นบ่าวแจ๊บสตอรี่ชีวิตเนาะทุกคนสวัสดีเพื่อนสบายดี
สวัสดีเพื่อนสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี บอลต้นทุกคนเด้อ
มื้อนี้ก็มามาพบมาพ้อกันมานั่งคุยกันในรอบ หกเจ็ด วันอยู่ได้ทุกคนเนาะ
หกเจ็ดแปดวันเลยเพื่อน
ตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนวันที่สามสิบเนาะ
อ่าแยกตัวกันไปซะ
ก่อนวันที่สามสิบคือบ่าวต้นก็ไปไปเวียงจันทน์ทุกคนบ่าวต้นไปทำวีซ่าทำงานเพื่อนก็ไปเที่ยวสะหวันนะเขต
ไปเที่ยวสะหวันนะเขตบ้านเกิดพี่น้องพา
อืมไปกับไผเนี่ยเพื่อน
พา เอฟ ซี ฝั่งไทยเพิ่นเพิ่นอยากไปย้อนยุคเพื่อนแล้วก็ไปกับบ่าวโบ้พร้อม
โอ้เพิ่นอยากไปเพิ่นเพิ่นอยากไปเที่ยวขี้ฝุ่นดินแดง
คือเพิ่นเพิ่นอยาก อยู่หุ่นแดงเพิ่นอยากไปเห็นหิมะแดง
เว้ยเห็นหิมะ
เพิ่นหันเป็นเป็นอ่าเป็นคนไทยที่เพิ่นส่วนมากไปใช้ชีวิตอยู่ต่างต่างแดน
อืม โอ
ความเจริญนี่ประเทศไทยเพิ่นก็มีอยู่แล้ว
้ อืมอืมอืม
ไปต่างประเทศเพิ่นก็เห็นอยู่แล้วเพิ่นอยากเห็นอีหยังที่มันเฮ้ยย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน
ย้อนกลับไปย้อนกลับไปเพราะว่าเพิ่นนี่เพิ่นเป็นคนอยู่ภาคกลางเนาะ
แม่นแม่น
บ่ต้นคือว่าเพิ่นสิบ่เห็นนะอาจสิบ่เคยเห็นนะถนนดินแดงเพิ่นอาจสิบ่เคยเห็นนะ
อาจ อาจจะบ่เคยเห็นด้วยซ้ำเพิ่นบ่เคยเห็นด้วยซ้ำเพราะว่าประเทศไทยนี่เจริญมาเป็นจะจะร้อยปีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในภาคกลางนี่ถนนดินแดงมันหายากตั้งแต่ใดอยู่แล้ว
บ่เคยเห็น เออ แม่น หายากหายากถ้าภาคอีสานน่ะห้าสิบปีอาจสิมีอยู่
นะ อาจสิมีอยู่
อาจสิมีอยู่แต่ว่าภาคกลางนี่อาจสิบ่มี
อาจสิมีอยู่ แต่นี่เพิ่นอยากไปเห็น
อื
เพิ่นอยากไปเห็นคือเพิ่นก็เลือกอีกนะพาไปบ่อนเจริญเพิ่นก็แน่ก็บ่เอานะ
ม บ่ไป
เพราะเพิ่นอยากเห็นจุดแบบนั้นจริงๆเพราะว่าเพิ่นก็อยากรู้ว่าเฮ้ยมันมันเหมือนที่เราเคยไปถ่ายครั้งหนึ่งเด้
อืมอืมอืม
มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้หรือว่าคิดว่าเราไปเลือกถ่ายเฉพาะจุดหั้นนะ
อืมอืมอืม อืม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 
เออเพิ่นก็ได้ไปเห็นทีนี้ก็เห็นทั้งสะพาน <laughs> ขัวขัวนี่ขัวเหล็กที่เป็นตาย้านตาย้านนะเพิ่น
อืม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 ขัวเหล็กคือเหล็กบ้านเฮาเนาะขัวเหล็กเป็นเป็นรูทางกลางแม่นบ่
เออ แม่น
โอ
คือแบ้บทุกอย่างนะคือ
ขัวเหล็กคืออยู่ในประเทศไทยนี่บ่มีแล้วนะขัวเหล็กแบบนั้นบ่มีแล้วนะ
แม่นๆๆบ่มีแล้วประเทศบ่มีแล้ว
มีแต่มีแต่สะพานกับถนนมันคือกันเลยอ่ะ
แม่น
ถ้าถ้าเฮาบ่แนมออกข้างนอกบ่เฮาบ่รู้จักว่าสะพานน่ะบ่รู้จักเฮาว่าถนนไปเลย
เฮา เฮาชวนเพิ่นน่ะอ่าอยู่สวรรค์มันสิมีแท็กซี่อ่าเป็นอ่ารถไฟฟ้านี่เพิ่น
อืมอืมอืม
เขาสามารถส่งอ่าเฮาเหมาได้ออกไปเขตนอก
อืมอืม อืมอืม
เพิ่นบ่เอาสองแถว
นั่งสองแถว
เพิ่นขอสองแถว
โอ
นั่งสองแถว้บ้านเราที่เอาเครื่องของเต็มน่ะ
เออ คือเพิ่นเห็นในไอ้ขนของมั่งอิหยังคืออยากเห็นบรรยากาศมันมีจริงเหรออะไรประมาณนี้หั้นนะ
อืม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 แบบว่าอยากพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ตัวเอง
อืมไป
ก็เลยว่า
อืม
ก็เลยบอกว่าตอนแรกอะเพิ่นถามว่าเพิ่นวิตกกังวลบ่ในเรื่องของอ่ามันมีข่าวเรื่องกองลงกองหลอนเนาะหั้นนะ
กองร้อนอืมอืมอืม
อ่าเพิ่นวิตกกังวลก็เลยบอกว่าอันอันเนี้ยตัดไปเลยกองหลอนเขาเขาก็อธิบายว่ากองหลอนเนี่ยไม่ได้มีอำนาจหรือมันมีหน้าที่มันต้องมาจับอะไรพวกเราไอ้พวกที่รีดไถพวกที่ทำอย่างนั้นก็คือพวกที่เห็นแก่ตัว นั่นน่ะพวกนั้นก็แอบทำทั้งนั้นบอก
อืมอืม
ถ้าเกิดว่าไปกับเฮาเฮาก็รับรองหั้นนะไปกับบ่โบเฮาก็รับรอง
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าบ่มีหยังต้องกังวลหั้นนะเพราะหยังเฮาต้องลงสื่อก็ขออนุญาตเพิ่นเพิ่นก็ให้ให้ลงสื่อเพราะว่าเพื่อป้องกันตัวเพิ่นพร้อมเนาะหนึ่งป้องกันตัวเพิ่นสองคนทุกคน เอฟ ซี ทุกคนก็ได้เห็นว่าไปกับซุมเฮา
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดหยังขึ้นมีอิหยังก็เนี่ยสองคนนี่หั้นนะ
อืม
เพราะว่าหยังเฮามีที่อยู่ที่ชัดเจน ซึ่งหลักฐานต่างๆเฮาเขาออกในประเทศไทยเฮาชัดเจนหั้นนะถ้าเกิดหยังขึ้นเนาะสามารถสืบได้เลยเฮาอยู่บ้านใดเมืองใด
อืมอืม อืม
เห็นได้เลยหั้นนะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องอัปเดตให้เพิ่นได้เห็นว่าเฮาไปนะเฮาแท้อ่าจุดใดตรงใดแน่หั้นนะเพิ่น
อืมไปจักมื้อเพื่อน
สามสามสามคืน
โอเค
สามคืนอ่าสี่วัน
สามคืนสี่วันนอนนอนอยู่ลาวจักคืน
สามคืนอยู่อยู่ลาวสามคืนกับสี่วันสี่มื้อเพื่อนนอนสามคืนกับสี่อยู่สี่มื้อน
อนไสนอนนอนบ้านโตบ่หรือ
นอนนี่คือแน่นอนเฮาสิพานอนบ้านแต่เพิ่นบ่นอน
โอ้เพิ่นบ่นอน
เพิ่นขอนอนอันนั้นเพิ่นเพิ่นได้เพิ่นบ่นอนหนึ่งเฮาเอานี่นะที่เพิ่นบ่นอนว่าบ่แม่นเพิ่นรังเกียจเรื่องหยังดอกแต่ว่าแน่นอนแหล้วเนาะห้องน้ำมันก็โกโลโคโซเอาตรงๆแต่ว่าเพิ่นบ่รังเกียจนะเพิ่นเข้าได้สองห้องนอนบ้านเฮามันก็โล่งๆนอนกันเลย
อืม
เพื่อนเฮาอย่างที่ตัวเห็นอย่างที่เฮาถ่ายทอดนะเพื่อนเฮาบ่ได้ปกปิดหยังเลยแบบนี้เลยนอนกันแบบนี้ใช้ชีวิตแบบคนแบบว่า
อืม
จนๆจริงๆอ่าชนบทจริงๆบ้านเฮาหั่นทีนี้ก็เพิ่นก็ตรงนี้เพิ่นก็ได้อยู่ได้แต่เพิ่นสิ่งที่เพิ่นคิดก็คืออ่ากฎหมายลาวมีว่าบ่ให้นอนอ่าเฮือน
บ่ให้นอนเฮือนคนอื่น
อ่าเพิ่นคำนึงตัวนี้ตัวนี้
อืม
เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าจะได้เพิ่นกับสิไปอ่ะ
อืมอืม
จำเป็นต้องได้พาเพิ่นไปนอน
อืม
ก็ห่างออกไปประมาณสักห้ากิโล
โอ้
จากเฮือนเฮาไป
โอ้
บ้านพัก
อืมอืม
ไปนอนพักก็ให้รถเอารถมอเตอร์ไซค์อ่าน้องเฮาเนี่ยอันพากันไปส่งขับไป
คือคือคือบ้านพักนี่ก็ตั้งในในในหมู่บ้านหั่น
บนหมู่บ้านห่างออกไปอำเภอหมู่บ้านเฮานี่อำเภออำเภอนี่เออแมนเพื่อน
เป็นอำเภอ อ่า
เพราะอำเภอมันใกล้อำอำเภอหนึ่งเด้แต่ถ้าเกิดมาอำเภอเฮานี่ไกลเด้อำเภอที่เฮาขึ้นบ้านเฮาหมู่บ้านเฮาขึ้นกับอำเภอนี่ไกลอำเภอที่ที่บ่ได้ขึ้นกับหมู่บ้านหมู่บ้านเฮาบ่ได้ขึ้นนำนั่นคืออยู่ใกล้
อืม
ประมาณสี่ห้ากิโลไปฮอด
มันต่างกันจังได เอฟ ซี ทุกคนเนาะแบบว่านอนบ้านเบาเจ็บกับนอนรีสอร์ทแต่ใกล้ๆบ้านเบาเจ็บมันต่างกันแบบใดเนาะอืมเป็นหยังคือบ่ให้เขานอนเฮือนเบาเจ็บให้มันแล้วเนาะแบบว่าพวกกองร้อนพวกกฎหมายหั้นนะเป็นหยังคือบ่ให้เขานอนเฮือนให้มันแล้วซะมันก็บ่แตกต่างกันดอกเพราะว่าห่างกันห้ากิโลนึงบ่อนอำเภอกับบ้านเบาเจ็บมันความเจริญก็บ่ได้แตกต่างกันเนาะ
คือกันนั่นแหละ
ชนบทคือกันเป็นหยังคือต้องแบบว่าอ่า
คือกัน
support พวกอ่ามีรีสงรีสอร์ทเนาะเป็นหยังคือบ่ให้
ประมาณนั้น
คือบ่ให้แบบว่านอนเฮือนคนทุกข์คนจนก็ได้เนาะ
คืออาจจะเอาใจคนอ่ามีเงินบ่อันนี้อันนี้ผมบ่ฮู้นะ
มันต่างกันจังไดเอาถาม
แต่แต่แต่ในในในมุมเฮาหันคือเฮาอยากให้นอนขนาด เพราะว่าเฮาก็รับรองแหละเพราะว่าเฮาก็คิดว่า บ่มีผลแน่นอนแหละกฎหมายที่ว่าในก็อย่าแต่ว่าเฮาก็ในหมู่บ้านเฮาก็สามารถคุยกับหมู่กับคู่ได้กงจะกงลงร้อนหยังแล้วแต่นะตำรวจกงตำรวจกุลหยังแล้วแต่เฮาก็สามารถคุยกันได้เพราะหยัง
อืม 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 มัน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 ก็อยู่ที่มันอยู่ที่บ้านนะเพื่อน
เพราะว่า แม่นอยู่ที่บ้าน
มันอยู่ที่บ้าน
บ้านตรงไอ้ที่เฮาไปนอนหั่นบ้านที่มันมันบ่แม่นดอกว่าอำเภอนอกนี่
อืม
หมู่บ้านที่ขึ้นกับอำเภอนี่อะเขามีรีสอร์ท
อืม
หมู่บ้านนั้นน่ะคนไทยนอนเยอะแยะ
นอนไสก็ได้
คนพม่าคนมีผัวพม่ามีผัวเขมรมีเมียเขมร
อ๋อ
เต็มอาญะอยู่หมู่บ้านนั่นน่ะเขาบ่อันนั้นกันเด้
อืมอือๆๆๆๆมันจะเป็นที่หมู่บ้านมันจะเป็นที่คนหั้นแหละส่วนหลายมันท้องมันหิวทุกคนมันก็เลยอยากได้เงินท้องนี่หิวมันกินเท่าใดมันก็บ่อิ่ม
เขาบ่ว่ากันเด้ ขอใช้คำหยาบๆแบบว่าคนบางคนมันจะไล่มันแบบว่า
อืม
อยากได้ของผู้อื่นหั้นนะ
อื
คนบางคนบางหมู่บ้านน่ะมันเป็นอย่างนั้นโลดเว้าตรงๆเลยเพิ่นนี่
มอือๆๆ อือๆแม่น
เออ ถ้าคนในบ้านนั่นบ่ว่าให้กันแหละเนาะบ่มีทางเนาะไผสิมาไอ้นี่เพราะหยังทุกคนก็ฮู้อยู่แล้วผู้หญิงคนหนึ่งอะสมมุติเอาไปเฮาเพิ่นสิเฮ็ดหยังได้อะ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
แม่นๆๆๆๆอืมคือ
เพิ่นเฮ็ดหยังได้ มื้อ
คือเราอยากถามอีกเรื่องหนึ่งนี่เนาะคือเราเห็นทางการลาวเพิ่นประกาศว่าคนลาวนี่เข้าออกด่านนี่บ่ได้เสียเงินเพิ่นประกาศตอนแต่ก่อนเพิ่นเก็บมาตลอดเพิ่นเกิดเก็บมาตลอดในแต่ก่อนนะตอนนี้คือว่าหนังสือพิมพ์หรือว่าข่าวหนังสือพิมพ์แบบว่าอันดับหนึ่งของลาวนี่ก็คือประกาศออกมาว่าเข้าออกด่านนี่คนลาวแม่นบ่ได้เสียเงิน
แม่น แม่น แม่นเพื่อนได้ยินตลอด
อืม
อันนี้คือแบบประกาศเป็นทางการเรียบร้อยทุกคนประกาศเป็นทางการเรียบร้อยก็ถูกต้องคือหลายคนก็สามารถที่จะทักท้วงได้ในเรื่องแบบนี้แต่เพื่อน
อือๆๆ อืม อือๆ
สะหวันนะเขตบ้านเฮายังคงเก็บคือเก่าเด้สองร้อยออกสองร้อยเข้าสองร้อยคนลาวเด้
อื
คนลาว
ม
คนไทยนี่เพิ่นสิเก็บตามมาตรฐานเพิ่นคือหนึ่งร้อย
คนไทยเด้ คนไทยคนไทยเขาเก็บหนึ่งร้อย
เข้าออกเก็บเข้าหนึ่งร้อยออกหนึ่งร้อยคนไทยอะ
ออกหนึ่งร้อย
แม่น
แสดงว่าเรานี่เข้าเข้าประเทศตัวเองต้องเสียเงินเขา
เสียเงินเขา
แพงกว่าคนไทยเข้าบ้านเราอีก
แพงกว่า
คนไทยเข้าออกสิเสียอยู่สองร้อยเนาะทุกคนเข้าเข้าสองร้อยออกสองร้อยแต่ว่าคนลาวคือคือคือว่า
อ๋อเขา บอกคนไทยเขาร้อยออกร้อยเพื่อน
เออเข้าร้อยออกร้อย
อ่า
คือคือคนลาวคือเรานี่เข้าลาวก็เสียสองร้อยออกจากลาวก็เสียสองร้อย
สองร้อย เสียสองร้อยมันมีค่าลงเวลาอีกถ้าเกิดวันหยุด
อืม
นักขัตฤกษ์ต่างๆเสียค่าลงเวลาอีกอีกเป็นหกสิบบาท
อืม อืม อืม
อ่าหกสิบบาท
แต่ว่าด่านไทยเด้อเฮ้ยด่านไทยนี่
ด่านไทยเนี่ยถ้าคนลาวเนี่ยแน่นอนเลยเขาเป็นคนต่างด้าว
อือๆๆ
เขาเข้ามาเป็นแรงงานอีกเขาเสียสามร้อย
อือๆ อืม
มุกดาหารเขาเสียสามร้อยอันนี้บ่ผิดปกติกาบ้านเพิ่นแต่คนไทยบาทเดียวก็บ่เสียได้บาทนี่ได้เฮ็ดให้เฮารู้สึกโอ้โหคือต่างกันแท้
อืม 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 คือคนไทยนี่เนาะแบบว่าบ้านเพิ่นเวลาเข้าวัดเนาะเข้าวัดคือคือยกตัวอย่างวัดโพธิ์
อืม
วัดโพธิ์แม่นบ่ได้เสียเดะคนไทยบ่ได้เสียบ่ได้เสียอือ
คนไทยมันบ่ได้เสีย ก็เพิ่นเป็นคนไทยเพิ่นเจ้าของประเทศนะเพิ่น
วัดโพธิ์วัดอรุณคือคือบ่ได้เสียเห็นแล้วบ่ได้เสียถ้าคนต่างชาติต่างด้าวแม่นเสียนี่คือเพิ่นแบบว่ายกประชาชนบ้านเพิ่นเป็นเป็นเจ้านายว่าง่ายซะเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของประเทศเอออืม
เป็นเจ้านายเป็นเจ้าของประเทศเป็นผู้มีอำนาจ นะเพื่อน
อืม
บ้านเฮานี่สมมุติว่ามีสถานที่เก็บก็คนลาวก็เก็บได้
เก็บ
บ่ได้แม่นสิยกเว้นได้
คืออยู่ธาตุหลวงนี่เราไปเฮ็ดเราไปเฮ็ดวีซาวันนั้นเนาะคนลาวห้าพันกีบแต่คนไทยบ่รู้นะคนลาวห้าพันกีบ
อ่า อ่า ก็คือเก็บอ่ะ
นั่นแหละจังว่า
ก็คือมึงสิเป็นคนลาวก็อย่านะคือสิทธิ์มึงบ่ได้ฟรีนะ
เออ
แบบนี้หั่นน่ะมันต่างกันแบบว่าวิธีปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ต่ออ่า
อืม
เขาเอิ้นหยังประชาชนนี่สิแตกต่างกันขนาด
อือๆๆ อือๆๆๆ
คนไทยปฏิบัติอย่างผู้ประชาชนอย่างผู้มีอำนาจ
อืม
ในขณะเจ้าหน้าที่บ้านเฮาปฏิบัติเฮากับคนทั่วไปเลย
อื
เนาะคนทั่วไปเลยที่ว่าอ่ะเพิ่นเว้าหยังมาเฮาก็ต้องเชื่อต้องฟังแบบนี้โลด
มอือๆๆ เชื่อแม่นๆๆๆคัน
ถูกต้องยังบ่ฮู้เลยเหมือนหั้นแหละอ้างขั้นเทิงอ้างขั้นเทิงในกรณีที่ถูกต้องบ่เถียงจักคำ
อืม
พอกรณีที่อ่าเรื่องไอ้สองร้อยนี่
อืม
เจ้าสิเอาหยังไปอ้างข้อยอยากรู้คือกันทางเทิงเขาประกาศมาเรียบร้อยแล้วบ่ให้เก็บ
อืมๆๆๆ
เก็บคือบ่ถูกต้อง
คือว่าอยู่อยู่ด่านเวียงจันทน์นี่บ่ได้เก็บเด้เพื่อน
ก็นั่นแหละจังว่า
เวียงจันทน์นี่คือบ่ได้เก็บทุกคน
บ่ได้เก็บเฮาไปมื้อนั้นก็บ่ได้เสียเลย
เวียงจันทน์นี่บ่ได้เก็บแขวงคำม่วนนี่ก็เพิ่นบ่ให้เก็บแต่เขาเจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิเก็บอยู่ สิบพัน กีบอันนี้เราก็เสียให้ได้เนาะทุกคนเพิ่นสิเขียนป้ายไว้เลยคนต่างประเทศคือที่คนบ่แม่นคนลาวน่ะเสีย สิบพัน กีบ
อืม
แต่อันนี้คือคนต่างประเทศกับคนลาวนี่ด่านแขวงคำม่วนคือเก็บเท่ากัน สิบพัน กีบ
อือ
สิบพัน กีบ
โอ้ดีแฮะเพื่อน
เพิ่นเขียนป้ายไว้เลยคนต่างประเทศน่ะเสีย
ถือว่าดีนะ
สิบพัน กีบ
สิบพันกีบ
เฮา เฮาเมื่อปีที่แล้วนี่เสีย แปดพัน กีบปีนี้ขึ้นมา สิบพัน กีบ
สิบพันกีบทุกคน สิบพันกีบนี่ตกเป็นเงินไทยอยู่ประมาณสัก
สิบกว่าบาท
สิบกว่าบาทสิบ
สิบกว่าบาท
สิบแปดบาท
อืม
ประมาณเนี้ย
อืม
สิบแปดบาทถือโอเคนะถึงโอเคนะเพื่อนมันสิแนวใดก็เฮาถือว่าโอเคขนาดนี้เพราะหยังของเฮามันคือสองร้อยไปออกออกเข้าสอง สี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบ
อืม อืมๆๆ
ต่างของตัวแบบป่าเหวโพดเพื่อนประเทศเดียวกันได้นี่
ประเทศเดียวกันต่างกันเนี่ยว่ะ
บ้านวาโวนี่คือกันกับบ้านเฮาเลยปากเซนี่อันเดียวกันเลย
มันอยู่ที่มันอยู่ที่หัวหน้าควบคุมด่านเนาะหัวหน้าควบคุมด่านบ่าวต้นคิดว่านี้นะ
อืม น่าจะเป็นเช่นนั้น
บ่าวต้นก็อยากให้เพิ่นลงไปเบิ่งลูกน้องเพิ่นแหน่เนาะว่าเป็นหยังคือเก็บแท้เนาะอยากอยากอยากรู้นะบ่แม่นบ่อยากเสียนะอยากรู้นะว่าเงินจำนวนนี้เอาไปไสเนาะเงินจำนวนนี้จำนวนนี้เอาไปเฮ็ดหยังเอาไปปลูกอ่าต้นไม้อยู่ในด่านบ่หรือว่าเอาไปซ่อมแซมสะพานบ่เนาะบ่าวต้นก็อยากอยากรู้นโยบายอิหยังเนาะ
อ่า อ่า นโยบายหยัง อืมอยากรู้นะถ้าเป็นไปได้
อยากรู้หั้นนะ อือ
อืม
แบบว่าปีสองพันสิบ สองพันยี่สิบห้าเนาะพอปีสองพันยี่สิบหกแล้วบ่าวต้นก็ถ้าว่าเก็บคือเก่านะก็อยากได้ใบเสร็จนะทุกคนใบบิลบ้านเฮาหั้นแหละว่าง่ายๆซะ
อืม
อยากได้ใบบิลบ้านเฮาหั้นแหละ
เนาะ
อือ
เอ๊ะแต่ท่าแขกนี่เป็นหยังจังคือยังยังได้ต่ำแท้เพิ่นเขามันว่ากันแนวใด
เขาบ่ได้ให้เก็บอยู่หั้นอยู่ในป้ายบ่ได้ให้เก็บเขาเขียนแต่คนต่างประเทศเสีย
อืม
แปดพัน กีบอือปีนี้เสีย สิบพัน กีบคนต่างประเทศแต่ว่าคนลาวเพิ่นบ่ได้เขียนไว้หั้นเลยคนลาวบ่ได้เขียนเลย
อืม โตลองคิดเบิ่งนะเพื่อนสะหวันนะเขตนี่เป็นอ่าแขวงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาวและเป็นอ่าประชากรหลายที่สุดในประเทศลาวและเป็นน่าจะเป็นอ่าแขวงที่มีประชากรมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยหลายที่สุดอีกเพราะหยังประชากรมันหลายเพราะฉะนั้นการเข้าออกนี่คงจะหลายขนาด
อืม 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 แม่นแม่นๆๆ
เนาะถ้าเกิดว่าเงินส่วนนี้เนาะอ่าสามารถเก็บแล้วมันเข้าต่อส่วนกลางจริงๆเนาะเอาไปพัฒนาประเทศถือว่าได้หลายนะเฮาคิดว่าได้ได้ได้หลายเติบนะ
นี่เนาะสมมุติว่าเก็บเฮาสองร้อยบาทนี่นะเก็บสองร้อยบาทนี่
อา
บ่าวต้นว่าอยากให้เอาไปพัฒนาซะบ่อนไดโนเสาร์อะ
อืม
ไดโนเสาร์แยกไดโนเสาร์น่ะ
อืม
เอาไปปลูกหญ้าหม้องนั้นให้มันเขียวให้เอาไป
อืม
อ่าปลูกดอกไม้ เอาอ่าเดินสายประปามาเนาะเฮ็ดให้หน้าเฮ็ดให้หญ้าเขียว
แล้วก็ไอ้
เฮ็ดให้เป็นหูเป็นเฮ็ดให้มันงามแก่บ้านเฮา
ทางก็ไอ้ไอ้ที่แดงๆนั่นก็เอายังไปสีดไปล้างซะ
แม่น
เออ
จ้างคนซะจ้างแบบอ่าคือเจ้าหน้าที่กทมเนาะคืออยู่ในประเทศไทยเพิ่นกวาดขยะกวาดถนนทุกมื้อหั้นนะบ่ต้นว่าเอาเงินจำนวนนี้ไปเฮ็ดได้บ่เนาะ
อืม เนาะ
อย่างน้อยๆก็คือนี่แหละวงเวียนไดโนเสาร์นี่แหละเพราะว่าเป็นนั่นประตูทางเข้าสะหวันนะเขตเลยข้ามไปรถหญ้ากระแดงจึงครึ่งอยู่
ถ้าในในตรงด่านนะเพิ่นมีหนังสือเหมือนมีหนังสือเหมือนกับเหมือนกับที่ท่าแขกบอกว่าเก็บ
แม่น
สิบพัน กีบ
อืม
หรือตรงนี้ก็จะเขียนไว้เลยเก็บสองร้อย สอง สองร้อยบาทเพราะอ่าต้องเอาไปเฮ็ดตัวนี้ทำตัวนี้มีแบบชัดเจนให้แบบคนที่
อืมอืม
ผู้คนเสียเนี่ยให้เห็นและให้ได้ชื่นใจเฮาว่านะ
แม่นแม่น
บ่มีไผสงสัยดอกเพราะหยังเอ้ยสุดท้ายแล้วเฮาก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในประเทศไทยเฮาก็ได้เงินสุดท้ายเฮาก็ส่งกลับบ้านอยู่แล้วเนาะแล้วถ้าเงินส่วนหนึ่งของเฮาได้ไปสร้างสาพัฒนาประเทศชาติบ้านเฮานี่นะเฮ็ดให้เวลาอ่าแขกบ้านแขกเมืองไปนี่เพิ่นได้ใช้สถานที่แบบว่าสะอาดหูสะอาดตาแล้วมีความสุขเฮาว่าเป็นหยังที่เฮาพร้อมนะพร้อมนะเพราะว่าเนี่ยเฮาเว้าเนี่ยเฮาก็เห็นคือกันว่าคนไทยเพิ่นแบ่งปันแนวใดเพิ่นเสียสละกันแนวใดสิ่งเหล่านี้เฮาก็มาที่นี่เฮาก็หลายปีเฮาก็เก็บกำเห็นแล้วก็อยากปฏิบัติตามเพิ่นนะเนี่ยอยากปฏิบัติตามเพิ่นอยากเป็นแนวนั้นนะเพื่อน
แม่น อืม แม่นแม่นแม่นเนาะถ้าเสียหยังก็คือเฮ็ดป้ายใหญ่ๆเลยทุกคน คือว่าเฮาไปไปซื้อผักเนาะหรือว่าซื้อซี้นหมูอยู่ในตลาดเพิ่นยังมีราคาบอกว่ากิโลเท่านั้นเท่านี้
อืม
แต่อันนี้เป็นหยังคือว่าด่านเข้าออกประเทศเฮาหั้นนะด่านเข้าออกสะหวันนะเขตบ้านเฮาเป็นหยังคือบ่เฮ็ดป้ายเนาะถ้าว่าเสียสองร้อยก็คือเขียนสองร้อยเลยหั้นนะทุกคน
อืม
เนาะคืออยากให้แบบให้ให้ชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างอยากได้ความชัดเจน
อืม
เนาะเสียเสียได้
โอ้ได้
อยากได้ความชัดเจน
ปกติที่ผ่านมาก็เสียตลอดอยู่แล้ว
เสียตลอด
อ่าบ่ได้ว่าบ่ได้จมหยังเพราะว่าอ่าที่ผ่านมาก็ยอมรับว่าบ่ได้ยินประกาศของทางขั้นเทิงว่า
เนาะ อืม
อ่าจะบ่ให้คนลาวเสียแล้ว
อืม
ก็ได้ยินจะๆเลยประกาศทั้งไอ้สื่อหลายสื่อที่ในลาว
แม่น
ประกาศ แต่ว่ามันยังคงปฏิบัติเช่นเก่าเช่นเคยก็เลยอยากฮู้หั้นนะ
อืม อืม
อยากฮู้ที่มาที่ไปถ้าเกิดว่าเอ้ยอ่าสะหวันนะเขตหรือว่าปากเซนี่เพิ่นมีแผนมีนโยบายนี่ต้องเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดอันนี้อ่า
อืม อืม
อันนี้ก็คนในนามประชาชนคนหนึ่งนะก็บ่ได้ว่าหยังหั้นนะแต่อันนี้เฮาบ่ฮู้เด้บ่รับรู้หยังบ่ได้เห็นหยังหั้นนะ
คือว่า
อยากได้ใบเสร็จ
คือว่าเงินเงินจำนวนนี้เฮาเสียไปแหละเฮาบ่อยากให้บุคคลเข้าใจบ่
โอ้แน่นอน
บ่อยากให้บุคคลอยากให้ส่วนรวม
แน่นอน แม่น
อยากให้ส่วนรวมบ่ว่าเจ้าสิเอาไปอ่าพัฒนาวงเวียนสววงเวียนไดโนเสาร์บ่หรือว่าเจ้าสิเอาไปพัฒนาอ่าสวนพ่อกระดวดบ่
อืม
เฮาพร้อมเนาะทุกคน หรือว่าเจ้าอยากเอาไปอ่าซื้อต้นไม้มาปลูกกลางถนนให้มันอ่าสวยงามบ่
อืม
ก็พร้อมนะทุกคนถ้าเฮ็ดเฮ็ดแล้วมันให้แล้วบ้านเฮาแบบว่ามีสิ่งที่พัฒนามันขึ้นมา
เนาะ ถ้ามันเป็นของสาธารณะ
แม่น
ผู้ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ สิ่งเหล่านั้นถือว่าเป็นหยังที่พร้อมอยู่แล้วในในนามคนลาวคนหนึ่งเนาะหั้นนะบ่
แม่น บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าสิเสียไปแล้วแหละสิเอาไปให้เมียน้อยเรือนนั้นบ่เมียน้อยเรือนนี้บ่ซื้อรถอืม
<laughs> แนวนั้น บาทหนึ่งบ่อยากให้นะกีบหนึ่งบ่อยากให้เพิ่นแนวนั้นใด
เมาซุมแซวบ่ บ่อยากให้
คันแนวนั้นใด
บ่อยากให้ร่วมเลยแบบนั้น
อา
บ่อยากให้เลย
แนวนั้นใดทุกคนมันก็คือว่า
เออ คือคือว่าต้นแบบอยากให้ส่วนรวมอะอยากให้ส่วนรวมแบบอยากให้บ้านเราแบบว่าพัฒนาคือคือบ้านบ้านเพิ่นเมืองทาสทุกคนบ่แม่นว่า
อืม เอา เอาง่ายๆที่เราเว้าก็บ่แม่นว่าสิไปไปไปแบบว่าอยากไปต่อต้านหรืออิหยัง
อือๆ
อยากให้มันดีอยากให้มันชัดเจนเนาะเพิ่นเนาะอยากให้มันโปร่งใสว่าซั่นไป
แม่นแม่นๆๆคือว่าเสียเราก็อยากรู้ว่าเสียหยังเนาะทุกคน
อา
สมมุติว่าเรามีเมียเนาะเมียเราเอาเงินไปสองหมื่นแล้วบ่เห็นซื้ออิหยังมาเราก็ยังต้องการการความชัดเจนอันนี้คือกันหั้นแหละ
อืม
เนาะ
เอาไปเฮ็ดหยังเงินบ่อืม
ก็อยากเออก็อยากก็อยากให้ทบทวนคืนว่าที่เพิ่นประกาศมานี่คนลาวเราเข้าบ้านเราเองก็ยังเสียเงินเราบ่อายเพิ่นบ่หั้นนะเป็นหยังคือเพิ่นประกาศออกมาแล้วคนลาวนี่เขารู้เดะเขารู้ประชาชนคนลาวนี่รู้ทุกคน
อืม
ที่เขาออกด่านสะหวันนะเขตแต่ว่าบางคนเขาก็สิบ่กล้าเว้า
บ่กล้า
อืม
เนาะบ่กล้า
แต่ว่าคนเอานี่กล้าแรงหั้นนะกล้าแรงหน้ามึนหน้ามึนแรงขนาด
<laughs> คน คนให้
เออ
คนให้แบบบ่กล้าว่า
บ่กล้าเว้าบ่กล้าว่าเนาะ
เออแต่ว่าคนเอาอ่า
คนเอานี่ก็หน้ามึนแรงอะดิคนเอานี่กินยังบ่อิ่มบ่เออ
บ่เกรงใจหยังเลย เนาะ
ซุมเจ้าคิดเบิ่งเนาะซุมเจ้าซุมเจ้าคิดเบิ่งเอาเงินของคนอื่นหั้นนะเงินที่อ่าหากินนำหลังคนหั้นนะซุมเจ้าเอาไปซื้อหั้นซื้อนี่ซุมเจ้าแบบว่าสิเป็นพยาธิท้องใหญ่เดะตายเดะ
อืม
เออเป็นพยาธิท้องใหญ่ตายเดะเงิน
โอ๊ย แม่น
ตายไปก็ตกนรกบ่
จำนวนนี้ แม่นอืมตายไปแล้วก็เขาก็สิเอาไปเผาท้องเด้บาดนี้
อืม
ซุมเจ้าอย่าเลยยกเลิกเลย
อืม
แม่น
เนาะ
ถ้าเฮ็ดแล้วมันเกิดประโยชน์ต่อคนส่วนรวมต่อคนหมู่มากเนาะเกิดผลดีต่อบ้านเมืองเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าคนลาวหลายคนก็อ่าคงจะพึงพอใจนะ
แม่น
แม่น
เรานี่เมือทางแขวงคำม่วนเราสบายใจเพื่อนเอ้ย
อยู่สิบแปดบาทหนึ่งเพื่อน <laughs>
เออสิบแปดบาทแต่ที่จริงเพิ่นก็บ่ให้เก็บนะแต่ว่า
เออแต่มันก็โอเคนะเพื่อน
มันก็โอเคมันก็โอเคอยู่เนาะก็
<laughs> จริงๆสิบแปดบาทมันโอเคขนาดนะคือ
อืม แต่ว่าคือคือบ้านเรานี่สิบแปดบาทโอเคบ่ สิบพันกีบโอเคบ่โอเคเดะ
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเราเสียหลายกว่าหั้น
โอ้เหลือหลายกว่าหั้นหลาย
ถ้าว่าคนไทยนี่เพิ่นออกมาบ่ให้เสียนี่บาทหนึ่งเขาเจ้าก็บ่เสียใด
โอ๊ย
เออ
เพิ่นคือต้องอย่างที่บอกอะคนไทยเพิ่นเพิ่นรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยเงินนี่อ่าเจ้าหน้าที่นี่ได้รับเงินเดือนจากไสแล้วเพิ่นจ่ายแล้วเพิ่นมองนี่เพิ่นจ่ายแล้วเจ้ามีหน้าที่แค่อำนวยความสะดวกให้ประชาชนคนไทยเท่านั้น
อืม อืม อืม
อันนี้คนไทยคนไทยเพิ่นรู้แบบนี้นะและอ่าคนไทยนี่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติต่อพลเมืองเพิ่นนี่เหมือนเสมือนแบบว่ามิตรเนาะบ่บ่บ่เหมือนเจ้านายก็ได้เสมือนมิตรเสมือนญาติเพิ่นนะเพิ่นเว้ากันบ่แม่นเพิ่นสิเว้าเพิ่นแบบว่า
อือๆๆๆ อือๆ
เบ่งตะเบ่งตะเบ่งแบบนี้บ่แม่นได
บ่ได้ออกจากราชการเลยไปนะ
เออ เพิ่นเว้าเว้ากับประชาชนเพิ่นนี่อู้เว้าแบบดี
คันเบ่งแม่นบ่ได้ออกจากราชการเลย
แม่น
อืม
เว้นเสียแต่ว่าไอ้ประชาชนคนใดที่งี่เง่าบ่คนที่แบบว่าอ่าเอิ้นหยังรบกวนผู้อื่นบ่เฮ็ดหยังบ่ดีในตรงนั้นเพิ่นอาจจะต้องใช้เสียงแหน่
แม่นแม่นๆๆ
เนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าสุดท้ายก็เพิ่นรักษาส่วนรวมเด้หั้นนะแต่ถ้าเกิดว่าทั่วไปเจ้าดีๆนี่ไปเว้าบ่ดีใส่เจ้าอย่าเลยเจ้ามีโอกาสเลยอยู่อันนี้คือคือคนไทยแบบปฏิบัติกันแนวนี้
อืม
แต่บ้านเราได้เฮ็ดแบบนี้เดะ
เนาะ
บ่ได้
โอ้ย
ได้บ่
บ่ได้
บ่
มาดใหญ่
บ้านใหญ่นี่ได้บ่
คือเฮานี่เป็นลูกน้องว่าซั่นไป
เออ
เป็นลูกน้องเขา
<chuckles>
อ่าเฮาบ้านเฮาเป็นอย่างนี้สเต็ปนี้
เราเป็นลูกน้องเขาอืม
เออ
นะอา
บ่คือกันเนาะ
สเต็ปเพิ่นเป็นแนวนั้นสเต็ปเพิ่นเป็นแนวนั้นบ่คือกันแหละแต่ขนาดข้ามโขงไปมันยังมันต่างกันละ
ต่างกันแหละ
อืม
เออ
หั้นนะ
ต่างกันแล้ว
ข้ามไปนี่มันก็ต่างกันแล้ว
ต่างแล้วข้างข้าง
ระหว่างถนนนี่ก็ยังแตกต่างกันแล้ว
โอ้
โอ้บ่ต้องเว้าถึง
แนมสองข้างทางบ่บ่ต้องห่วงเลยนะ
เออ
แนมสองข้างทางมันคนละโลก
เออ แม่นเดะแม่น
อืม
มันแตกต่าง กับบ้านเรามีแต่ถุง เพียงขี้ยงขี้เหงื่อเต็มแหละ
คือบ้านเราก็โลกโลกอนาคตบ้านเราอะแต่ประเทศไทยก็โลกความเป็นจริงอะ
มาอยู่พี้แล้ว โลกอนาคต
อืม สองโลกใดคั่นกันด้วยแม่น้ำโขงซื่อๆเนาะ
บ่ได้ไปใส่ร้ายป้ายสี
เอาสำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะก็สรุปแล้วว่าคนลาวเข้าประเทศลาวก็เสียเงินเข้าเนาะทุกคนเสียเงินเข้าเสียเงินออก
เสียเงินเงินออกอืม
เนาะแต่ว่าคนไทยเข้าประเทศไทยนี่มันแม่นฟรีทุกคนฟรีทุกอย่างเนาะ
ฟรี อา
สำหรับคลิปนี้ทุกคนบ่าวต้นก็สิลาพี่ลาน้องไปแล้วทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม